ตอนที่ แปดสิบสาม ไฟสงครามล่าถอยไปแล้ว ในเมืองโยโจกลับคืนสู่ความสงบ เพียงแต่บางครั้งยังสามารถได้ยินเสียงฝีเท้าทหารที่ย่ำเป็นจังหวะผ่านไปตามถนนใหญ่อย่างมีระเบียบดังมาก ฟ้าเพิ่งจะมืดลง ในจวนพักขุนนางจุดโคมจนสว่างไสวแล้ว จื่อรุ่ยผลักประตูห้องอาบน้ำ แล้วหันกลับมามองเงาร่างที่ยังนั่งอยู่บนเก้าอี้ มีผนังพิงแบบชาวหู ถึงนับได้ว่าวางใจที่ลอยคว้างอยู่ลงได้แล้วอย่างสิ้นเชิง ประมุขน้อยกลับมาก็ดีแล้วเจ้าค่ะ ตอนที่ท่านเพิ่งเข้าเมืองมา ท่านก็หลับอยู่ที่เชิงกำแพงเมืองแล้ว จะต้องเป็นเพราะเหนื่อยมากแน่ๆ อืม จางซุนเซินหลงกึ่งนั่งกึ่งเอนหลัง ศีรษะมีเส้นผมดกดำปล่อยสยายตามสบาย มีทิ้งปอยเล็กๆข้างกรอบหน้า อันที่จริงตนเองก็ไม่คิดว่าจะถึงกับเหนื่อยจนกลายเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน พูดได้ไม่ถึงสองประโยคก็หลับไปโดยไม่รู้เรื่องเสียแล้ว หลังจากกลับมากินข้าวกินน้ำแกงร้อนๆ แล้วเพิ่งจะได้อาบน้ำสระผมรอบหนึ่ง จึงรู้สึกสบายตัวขึ้นมาก ประมุขน้อยทุ่มเทความคิดมากจริงๆ ก่อนจะเกิดการรบกันก็ได้ทำให้ภูเขาอยู่ในความควบคุมไปแล้ว จื่อรุ่ยยิ้มพลางเข้ามาพยุงนาง ตั้งใจพูดอย่างผ่อนคลาย การรบที่ยากลำบากเช่นนี้ จะเป็นความดีความชอบของข้าได้อย่างไร ข้าก็ได้แต่ทำให้ภูมิรักษ์เสถียรเท่านั้นเอง จางซุนเซินหลงลุกขึ้นพลางเดินออกจากประตู นึกถึงเงาร่างที่มีแต่คราบเลือดไปทั้งตัว ตอนที่กลับมาพอเดินไปถึงนอกประตูก็กวาดตามองไปรอบด้าน จื่อรุ่ยคาดเดาได้อย่างมีไหวพริบ แค่เห็นสภาพการในห้องพักที่อยู่ตรงเชิงกำแพงเมืองก่อนหน้านี้ ก็รู้ว่านางกำลังมองหาใคร จึงย่อกายแล้วถอยออกไปก่อน ที่ประตูใหญ่ของจวนพักขุนนางในเวลานี้ หูสืออี้ถูกกวงหยวนพยุงเอาไว้ แล้วค่อยๆเดินเข้าไปในประตู ไหล่หลังที่พันผ้าไว้จนหนาเตอะ นูนออกมานอกเสื้อไปตั้งครึ่ง เดินไปก็แยกเขี้ยวยิงฟันด้วยความเจ็บปวดไปตลอดทาง หลังจากจวนบัญชาการถูกโจมตีก็ยังคงไม่ฟื้นคืนสภาพเดิม ตอนที่หูสืออีสู้รบก็สู้เสียจนแผลเก่าใหม่ประเดประดังเข้ามา บาดเจ็บหนักจริงๆ จางเหวยจึงได้รับคำสั่งจากซานจงให้ส่งเขาเข้ามาพักที่จวนขุนนางเพื่อรักษาตัว ไม่เพียงแค่หูสืออี คนที่มายังมีคนที่ผมเผ้ารุงรัง หน้าตาสกปรกมอมแมมอีกหลายคน เป็นคนที่เขาไม่คาดคิดมาก่อนเลย ซึ่งก็คือหลายคนในบรรดานักโทษอุกฉกรรจ์กลุ่มนั้นที่บาดเจ็บหนัก ถูกทหารที่อยู่ในภูเขากลุ่มนั้นพาเข้ามา เดินเข้าประตูใหญ่ของจวนพักขุนนางมาต่อหน้าต่อตา บาดแผลถูกพันเอาไว้เรียบร้อย โซ่ตรวนที่มือและเท้ายังคงลากอยู่ สายตาหูสืออีมองตามคนกลุ่มนั้นที่เดินไปไกลแล้ว แล้วกระซิบกระซาบกับกวงหยวน ประหลาดใจหรือไม่ ว่ากันว่าคนกลุ่มนั้นถึงกับติดตามท่านหัวหน้าของพวกเรา ไล่เข่นฆ่าพวกศัตรูเชียวนะ ข้าไม่ได้พูดผิดจริงๆเสียด้วย พวกที่แหกออกจากคุกใต้ดิน ช่างดูเหมือนกับสัตว์ประหลาดจริงๆ ทั้งหารตั้งมากมายปานนั้น พวกเขากลับบาดเจ็บแค่ไม่กี่คนนี้เท่านั้น กวงหยวนลอบแอบมอง แสงไฟจากระเบียงสว่างพอที่จะมองเห็นได้คร่าวๆ จึงพยุงหูสืออีเดินไปข้างหน้าพลางพูดไปด้วย เหมือนเคยเห็นที่ใดมาก่อน เจ้าเคยเห็นอะไรกัน อย่างมากที่สุดเจ้าก็เคยเห็นที่ภูเขาเท่านั้นล่ะ หูซืออียันเขากลับไป ข้าไม่เคยล่วงลึกเข้าไปถึงในเหมืองมาก่อนนะ พูดพลางมาถึงที่บนระเบียงแล้ว พอดีพบกับซันจงเข้า หูซืออีจึงรีบร้องเรียก ท่านหัวหน้า ซันจงเพิ่งจะออกมาจากห้องน้ำ ทั้งตัวจึงเปียกชื้น เขาหยุดเดินบนร่างคลุมไว้ด้วยเสื้อชุดชาวหูที่แห้งสะอาดตัวหนึ่ง รัดด้วยเข็มขัดเอาไว้อย่างสบายๆ เขาอาบน้ำชำระล้างคราบเลือดทั้งตัวจนหมด แต่ใบหน้ากลับเย็นเยียบน่าสะพรึงกลัวเช่นเดิม กวงหยวนกังวลอยู่นานแล้ว จึงจงใจพยายามยืดคอมองดู เมื่อเห็นคุณชายเหมือนกับไม่ได้บาดเจ็บรุนแรงตรงที่ใดจึงได้วางใจลง หูสืออีเดินเข้ามาใกล้ๆ หัวเราะฮิฮิ ท่านหัวหน้า ได้ยินท่านบอกว่าแต่งงานแล้ว กับคุณหนูเอาแต่ใจตัวใช่หรือไม่ ซันจงไปตามองแวบหนึ่ง มิเช่นนั้นจะเป็นใครได้ หูสืออียิ้มแย่ๆ เขาเดาถูกตั้งนานแล้ว แค่อยากถามเพิ่มเติมอีกหน่อยเท่านั้นเอง ห่วงหยวนที่พยุงหูสืออีอยู่ สองตาเป็นประกายไปแล้ว สีหน้าดีใจ จริงหรือ นี่เป็นเรื่องเมื่อไหร่ขอรับ คุณชายกับท่านผู้สูงศักดิ์ถึงกับได้ ท่านผู้สูงศักดิ์อะไร ซันจงตัดบทเขา ก่วงหยวนรีบเปลี่ยนคำทันที ใช่ใช่เป็นหูหยิน หูหยิน นี่เองที่ปากซันจงถึงได้มีรอยยิ้ม ทันใดนั้นก็เหลือบเห็นว่าที่ไกลออกไป เหมือนจะมีคนกำลังมองมาทางด้านนี้ เขาจึงหันกลับไปมอง เงาร่างอรชรของสตรีที่หลบวูบอย่างรวดเร็ว แล้วผ่านระเบียงวนไปภายใต้แสงไฟ ตรงไปยังห้องหลักในเรือนชั้นในแล้ว เขามองหูสืออีแวบหนึ่งแล้วสะบัดศีรษะ ยังไม่ไปพักรักษาตัวอีก กวงหยวนเอาข้อศอกสะกิดหูสืออี แล้วพยุงเขาเดินออกไปไกล จางซุนเซินหลงกลับมาถึงห้องหลัก มีกล่องไม้จันแดงใบหนึ่งอยู่ข้างๆมือ นางกำลังเอาม้วนหนังสือเก็บใส่เข้าไปในกล่องอย่างเรียบร้อย พอหันกลับมาก็เห็นซันจงเดินเข้ามาแล้ว เขาใช้มือข้างหนึ่งปิดประตูอย่างเกียจคร้านแล้วเดินมาตรงหน้านาง เมื่อครู่เจ้าได้ยินหมดแล้ว จางซุนเซินหลงปลายตามองเขา อืมได้ยินแล้ว ซานจงก้มหน้าลงเล็กน้อย มองดูผมดำที่ก้าวเหมือนเมฆห้อยย้อยของนาง ในเมื่อข้าสาบานต่อหน้าฟ้าดินขุนเขาสายน้ำในภูเขาไปแล้วก็ต้องยอมรับแล้ว จางซุนเซินหลงเงยหน้าขึ้นทันทีพลางเลิกคิ้ว คิดจะพูดว่าเขาขี้โกงแต่เมื่อนึกถึงเวลานั้นที่อยู่ในห้วงวิกฤตคับขันเป็นตายเขาสามารถกลับมาได้อย่างปลอดภัยไร้อันตรายก็ไม่ง่ายแล้ว ริมฝีปากนางขยับเล็กน้อย เผชิญหน้ากับเขาอยู่ แต่ในที่สุดก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาเพียงจ้องเขาอยู่เท่านั้น ซานจงยักยกมุมปากขึ้นเล็กน้อยขณะสานสบสายตากับนางหายากนักที่ตอนนี้นางไม่ปากแข็งแล้ว ด้านนอกพลันมีเสียงเข้ามาเป็นทหารนายหนึ่งยืนรายงานอยู่ห่างจากประตู ท่านหัวหน้าล้วนจัดหาตำแหน่งที่เหมาะสมให้หมดแล้วขอรับต้องการให้ตีตวนพวกเขาอีกหรือไม่ รอยยิ้มซานจงหายไปพูดเสียงหนักแน่น ไม่ต้องต่อไปไม่ต้องตีตวนพวกเขาอีก ทหารนายนั้นไม่พูดอะไรอีกรีบไปทำตามคำสั่งทันที จางซุนเซินหลงพินิจดูใบหน้าเขา ภาพเหตุการณ์ในภูเขาแต่ละฉากแต่ละฉากคล้ายยังอยู่ที่เบื้องหน้าอยู่เลย นางย่อมรู้ว่าที่เขาพูดถึงคือนักโทษอุกฉกรรจ์กลุ่มนั้น ท่านปิดบังเก่งเกินไปแล้ว นางเม้มริมฝีปากเล็กน้อยแล้วพูดเบาๆ ใครจะคาดคิดไว้ว่าพวกเขาก็คือทัพลู่หลงของท่าน ซานจงหลุบตาลงหัวเราะเย้ยหยันตนเอง ข้ากลับยินดีให้พวกเขาไม่ใช่เสียมากกว่า จางซุนเซินหลงได้ยินน้ำเสียงของเขาที่แผ่วเบาเหมือนกับกำลังพูดเรื่องที่ง่ายดายมากแต่ในใจกลับคล้ายถูกอะไรบางอย่างตอกย้ำความทรงจำขึ้นมา นางเคยใช้พวกเขาทำงานขุดเหมืองอยู่ในภูเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรแต่ตอนนี้เหมือนหวนคิดดู ตอนนั้นพวกเขาแทบจะพบกับอันตรายถึงชีวิตอยู่ในบึงโคลนกันทั้งหมด ถ้าเป็นเช่นนั้นทัพลู่หลงที่เหลืออยู่ในตอนนี้ก็คงจะไม่มี ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นอย่างไร มีหน้าล่ะเขามักพูดเสมอว่าพวกเขาไม่มีทางหลบหนีเด็ดขาด นางจงใจหันหน้าไปขยับกล่องไม้จันแดงใบนั้นเล่น ไม่มองหน้าเขา ข้ารู้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวพันกับพระราชโองการลับ ไม่อาจพูดมากได้เพียงอยากจะรู้ว่าทัพลู่หลงเกิดเรื่องขึ้นเมื่อใด แล้วเหตุใดคนภายนอกถึงไม่เคยได้ยินข่าวเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่มีเสียงตอบกลับซานจงเหมือนจะนิ่งเงียบไปทันที จากนั้นค่อยหัวเราะออกมา ก็เป็นช่วงหลังจากที่เจ้าแต่งงานกับข้าในช่วงครึ่งปีนั้นเอง จางซุนเซินหลงหันไปมองทันทีอย่างอดไม่อยู่ ปากของซานจงเหมือนจะมีรอยยิ้มที่คล้ายมีคล้ายไม่มีเผยออกมาต่อหน้านาง หลังเสร็จพิธีข้าก็ได้รับคำสั่งโยกย้าย พอถอดชุดแต่งงานออกแล้วก็ไปเลย ตอนนั้นก็คือมาที่โยโจนี้เอง หัวใจจางซุนเซินหลงพลันหยุดนิ่งไปชั่วขณะ ชั่วขณะนั้นก็จดจำขึ้นมาได้มากมาย แล้วก็เหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่างแล้ว หลังจากนั้นล่ะ หลังจากนั้น ซันจงยังคงเอาแต่ยิ้มเท่านั้น หลังจากนั้นเจ้าก็รู้หมดแล้ว นางเข้าใจอย่างแท้จริงแล้ว ในส่วนลึกของหัวใจกลับมีความขุ่นข้องและไม่ยินยอมปรากฏออกมาทีละเล็กทีละน้อยอีก ดังนั้นการแยกทางในตอนนั้น ใบหน้าของซานจงภายใต้แสงไฟก้มลงเล็กน้อย แล้วก็เงยหน้าขึ้นมาใหม่ ริมฝีปากบางเม้มแน่น อืม ข้าจำเป็นต้องมาโยโจว เรื่องที่ได้ทำลงไปก็คือทำไปแล้ว ต่อให้เรื่องนั้นมีสาเหตุอย่างไรก็คือทำลงไปแล้ว อยู่ดีนั่นเอง หวนคิดขึ้นมาก็ไม่เกิดประโยชน์อันใด จู่ๆก็นึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ ข้าให้เจ้าจำไว้ว่า ตอนที่เจ้ากลับมาอีกครั้งจะต้องเอาหนังสือขอแยกทางมาด้วย เอามาหรือไม่ จางซุนเซินหลงเชิดหน้าขึ้นทันทีทันใด เวลานี้ความขุ่นข้องไม่ยินยอมเล็กน้อยเหล่านั้นพลันระเบิดออกมาทันที ซานจงมองดูสีหน้านางอยู่ ไม่ได้นำมา สีหน้าเย็นชาอยู่ๆก็เดินผ่านเขาไปเลย รอซานจงหันกายไป นางก็เดินผ่านจากหีบใส่เครื่องประดับเข้ามาแล้ว ในมือกำอะไรบางอย่างไว้ก่อนคว้าส่งให้ เขาใช้มือหนึ่งรับไว้ทันที เอาไป จางซุนเซินหลงพูดอย่างเย็นชา วันที่ออกเดินทางมารับช่วงงานแทนพี่ชายนางนั้น จือรุ่ยถามนางตอนที่อยู่ในจวนเจ้ากัวกง ว่าคิดถึงผู้บัญชาการซานอยู่ใช่หรือไม่ เวลานั้นนางกำลังลูบคลำหู้ห้อยหยกขาวที่สลักนามว่าฉง ซึ่งโผล่ออกมาจากแขนเสื้อครึ่งหนึ่งอยู่ แล้วนางก็ปฏิเสธอยู่ท่าเดียว หลังจากนั้นตอนที่จัดเตรียมสัมภาระเพื่อเดินทาง กลับค้นเอาสิ่งนี้ออกมาจากก้นหีบที่ฝุ่นจับดูคำว่าหนังสือขอแยกทาง ที่อยู่ตรงหน้านานมาก ในที่สุดก็ยังคงนำติดมาด้วย ซันจงก้มหน้าเปิดดู แล้วกวาดตามองตัวอักษรลายมือชื่ออันทรงพลัง ประดุจหนร่อนมังกรร่ายรำด้านล่างสุดรอบหนึ่ง อืม เป็นลายมือข้าเองจริงๆ จางซุนเซินหลงมองเขา แต่ก็ต้องเชิดคางขึ้นเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัว ทรวงอกสะท้อนขึ้นลงอยู่เล็กน้อย เขายังอยากจะชื่นชมอีกรอบหรืออย่างไร ชั่วขณะถัดมากลับเห็นเขาเอามือฉีกหนังสือขอแยกทันนั้นขาดอย่างหน้าตาเฉย แล้วดึงโคมไฟมาจุด จากนั้นโยนเข้าไปในเตาใบเล็กที่ใช้ต้มชาที่อยู่บนโต๊ะ เปลวไฟแลบออกมา สายตานางไหวระริก ชายตามองเขา ทำอะไรน่ะ ต่อให้เผาไปแล้ว จะเป็นอย่างไรได้อีก ซันจงมองนาง อย่างน้อยก็ทำให้เจ้ารู้ว่า จากนี้ไปจะไม่มีสิ่งนี้อีกแล้ว ทรวงอกจางซุนเซินหลงยังคงสะท้อนขึ้นลงอยู่เป็นระยะระยะ พอนึกถึงเรื่องที่ผ่านไป ก็นึกขึ้นมาได้อีกว่า เวลานี้ถึงได้รู้ว่าความสลับซับซ้อนท่ามกลางเรื่องราวนี้ ในใจพูดไม่ออกว่ามีความรู้สึกอย่างไรกันแน่ นางฝืนพูดด้วยสีหน้าเย็นชา ใครอยากให้ท่านรับปากอะไรกันล่ะ ถ้ามีครั้งหน้าอีก ก็จะหาคนที่ดีกว่าท่านร้อยเท่าพันเท่ามาแต่งด้วยแล้ว สีหน้าซานจงลึกล้ำขึ้นเล็กน้อย โน้มร่างเข้ามาใกล้ เจ้าหาไม่พบหรอก จางซุนเสินหลงเบือนหน้าหลบเขา ขอเพียงข้าต้องการจะต้องหาได้แน่ ซานจงดึงนางเข้ามา ไม่ยอมให้นางหลบ ใต้หล้านี้คนที่ดีกว่าข้ามีมากมาย แต่หากยังมีข้าอยู่ เจ้าอย่าได้คิดฝันเลย ถือสิทธิ์อะไร ถือสิทธิ์ที่เจ้าเป็นหูหญิงของข้า ซานจงกอดนางเอาไว้ทันที พลางกดร่างนางเข้ากับขอบโต๊ะ แล้วก็จูบลงมา จางซุนเซินหลงถูกเขาทาบทับริมฝีปากลงมา จูบอย่างดุดัน เดินโซโซเซเซไปพร้อมกันจนถึงข้างเตียง จากนั้นก็นั่งอยู่อ้อมกอดของเขา ริมฝีปากของเขาเลื่อนลงมาถึงซอกคอนางแล้ว เอวของนางถูกมือเขารวบรัดเอาไว้แน่น แนบเข้ากับชุดชาวหูบนร่างเขาที่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ ถูกกดล่างจนแนบติดกับหัวเข็มขัดที่ทำจากเหล็ก ช่วงเอวแน่นเกร็งกระชับแน่นเข้ามา แล้วหัวใจของนางก็เต้นถี่เร็วในทันที ซานจงเงยหน้าขึ้นจากซอกคอของนาง เครียดเกร็งไปทางล่าง ในส่วนลึกของดวงตาลึกล้ำดำมืดไปหมด เสียงทั้งทุ้มต่ำทั้งแหบพร่า หูหยิน ข้าไม่อยากอดกลั้นอีกแล้ว ข้างหูของจางซุนเซินหลง เหมือนเกิดเสียงระเบิดดังสนั่นเลือนลั่น ในทันที มือที่อยู่บนเอวกำลังเคลื่อนไหว สายรัดเอวถูกดึงออกไป จากนั้นทั้งตัวนางก็เบาขึ้นกระทันหัน ทว่าบริเวณที่เขาแนบชิดเข้ามากับหนัก สิ่งนั้นคล้ายเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นแข็งขึง ตั้งขึ้นโดยไม่ทันได้สังเกตเลยสักนิด จากนั้นก็มีเสียงดังเค้งเกิดขึ้น เป็นเสียงหัวเข็มขัดรัดเอวของเขาถูกปลดออก นางออกจะสับสนอยู่บ้างขณะยื่นมือขาวผ่องออกไปยันอยู่ที่หัวไหล่เขา พริบตานั้นตรงหน้าก็มีภาพไหลผ่านไปมากมาย นางพูดออกมาอย่างไม่รู้ตัว นี่ไม่เหมือนกับที่ข้าเคยฝันเลย ดวงตาของซานจงที่เหลือบขึ้นมามีรอยยิ้ม ค่อยๆดูดกินริมฝีปากนางทีละนิด เคยฝันถึงข้าหรือ จางซุนเซินหลงนึกถึงภาพฉากในห้วงฝันท่ามกลางแสงเทียนลุบหลู่นั้น ชุดแต่งงานที่ถูกฉีกขาดร่วงหล่น แต่ไม่เห็นใบหน้าของบุรุษนั้นตั้งแต่ต้นจนจบ มีเพียงหัวไหล่ที่เหยียดขยายของบุรุษ เสียงหายใจหนักหน่วง นางหอบเบาๆตอบอย่างหนักแน่น ไม่ นั่นไม่ใช่ท่าน ในดวงตาซานจงลึกล้ำขึ้นทันที ไม่ใช่ข้าแล้วเป็นใคร จางซุนเซินหลงพลันส่งเสียงอุทานเบาๆ เพราะตัวคนถูกเขาอุ้มขึ้นมาในทันที ผ้าป่านบางเบาพลิ้วร่วงลง จากนั้นก็คือกระโปรงของนาง ชุดเช่าหูของบุรุษหนุ่มถูกทิ้งลงพื้น ลากมาจนถึงขาเตียง เสียงหายใจเร่งร้อนขึ้นทุกขณะ จางซุนเซินหลงหอบหายใจเบาๆ ขณะถูกกดร่างลงบนเตียง พอยื่นมือออกไป ก็สัมผัสถูกความเกร็งแน่นไปทั้งหมด ซานจงจูบนางอย่างดุเดือด รวบมือของนางเอาไว้ แล้วจับส่งไปที่แผ่นอกของตนเอง นางหอบหายใจถี่เร็วกว่าเดิม ตอนที่เลื่อนลงไป นิ้วมือของนางลากไหลออกมาเป็นเส้นสาย ราวกับลำธาร ปลายนิ้วร้อนเผาราวกับไฟแผดเผา นางหอบหายใจเบาๆขณะเบือนหน้าไป เบื้องหน้าก็มีลายสักสีเขียวเข้มปรากฏขึ้นมาทันทีทันใด เป็นเพราะท่อนแขนที่เต็มไปด้วยลายสักของเขาค้ำยันอยู่ข้างตัวเอง จึงเห็นลายลึกชัดเจนราวกับแกะสลัก เส้นสายสักลายเหยียดขยายออก ในฝันไม่เคยเห็นลายสักที่น่ากลัวเช่นนี้เลย ทันใดนั้นรอยสักนั้นก็แนบชิดเข้ามาที่ร่างนาง ลายสักสีเขียวเข้มที่เสียดแทงในตาโอบรัดความขาวปานหิมะเอาไว้ทั้งร่าง แล้วเคลื่อนขยับขึ้นขึ้นลงลง นางแหงนหงายหน้าขึ้นอย่างยากจะทนไหว ในห้วงความรู้สึกเหมือนกับถูกจุดไฟขึ้นมา เจ็บราวกับถูกแผดเผา ความสัมพันธ์แนบชิดเชิญอันลึกซึ้งระหว่างชายหญิงเช่นนี้ช่างไม่คุ้นเคย แต่ก็ชัดเจนโจ่งแจ้งด้วยเช่นกัน เหมือนกับมีสายน้ำเล็กไหลริน แต่กลับสามารถกวาดล้างผ่านร่างกายของนางไปอย่างรุนแรงตรงๆ จูบจนสีสันหลากหลายแพร่งพรายที่อยู่ตรงหน้าปรากฏ ร่างกายนางยกสูงขึ้นทุกอย่างก็หยุดชะงักลง ตั้งแต่ท่อนแขนจนไปถึงหัวไหล่ของชายหนุ่ม ล้วนเหยียดจนเกร็งอย่างหนัก สันกรามขบกันแน่น ทันใดนั้นหัวไหล่กว้างก็ลดวูบลง เอวนางแอ่นโค้งขึ้นมา เบิกสองตากลมกว้าง ริมฝีปากเปิดอ้า เหมือนแข็งค้างไปแล้ว แต่กลับไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา คล้ายถูกกระแทกเข้าที่ทรวงอกอย่างหนักหน่วง ซานจงหอบหายใจหนักๆเป่าอยู่ที่ติงหูนาง ยิ่งนานยิ่งหนัก กลัวหรือ จางซุนเสินหลงพูดไม่ออก มือขยับเคลื่อนอย่างไม่ยอมอ่อนข้อ คว้าจับร่างเขาเอาไว้ ไม่รู้ว่าจับโดนตรงส่วนใดแล้วก็ออกแรง เขาคางหนักๆออกมาคำหนึ่ง ลมหายใจปัดผ่านใบหน้านาง ระดมจูบลงอย่างหนักหน่วงถี่ยิบ ยังคงไม่ยอมแพ้จริงๆด้วย ทันใดนั้นก็เหมือนกับพายุฝนโหมกระหน่ำ ในที่สุดตอนที่จางซุนเซินหลงถูกปล่อยริมฝีปากออก ในดวงตาก็ดูพร่าเรือนไปแล้ว มังกรเจียวที่ขดอยู่เต็มท่อนแขน ตัวนั้นราวกับมีชีวิตขึ้นมา ตวัดหางทะยานขึ้นแล้วก็ดำผุดดำว่าย ไม่รู้ว่านานเพียงไร เหมือนกับมีประกายไหวระลิกอยู่ในดวงตาของนางอีกครา ทั้งลึกล้ำทั้งหนักหน่วง หัวคิ้วของนางประเดี๋ยวขมวดประเดี๋ยวคลาย เหมือนตกลงไปในน้ำเดือดพล่าน ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าบุรุษจะมีพละกำลังได้หนักหน่วงปานนั้น หลังจากนั้นก็ถูกเขาอุ้มขึ้นมาอีก รอบด้านไม่ได้ยินเสียงใดทั้งสิ้น ร่างกายเกี่ยวกวัดกันท่ามกลางแสงสลัว ท่อนแขนที่มีรอยสักนั้นของเขารัดดึงนางเอาไว้ ราวกับมีพละกำลังที่ใช้ไม่มีวันหมด ร่างกายซานจงล่วงลึกล้ำอย่างมีพลัง ใช่ข้าหรือไม่ ไม่รู้ นางครางออกมาเบาๆโดยไม่รู้ตัว ทางร่างสับสนไปหมดแล้ว ประเดี๋ยวฝันฉากนั้นก็โผล่ขึ้นมา แล้วก็ถูกความเป็นจริงในขณะนี้พุ่งเข้าใส่จนแตกกระจายไปหมดอีก ในขณะที่มีใบหน้าของเขาที่เด่นชัดและคมลึกกดอยู่ที่ปลายจมูก ซึ่งมีเม็ดเหงื่อเล็กละเอียดผุดพายของนาง ซานจงดูดกลืนเสียงร้องครางอู้อี้ของนาง แล้วหัวเราะเสียงต่ำอยู่ข้างหู เป็นข้าได้เท่านั้น
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ